ฝนตกหนักเลยค่ะ ตอนนี้ เห็นไหมคะ ตกหนักเลย ตกอีกแล้ว จะท่วมอีกไหมเนาะวันนี้ จะท่วมอีกไหมเนาะ ว้าว ว้าวดูสิคะ ดูค่ะลมด้วย ดูลมพัดสายฝนนะ ว้าว ฝนตกเยอะเลย ฝนตกจักจักจัก เสียงดังมาก ฝนตกดังมาก มีเสียงฝนตกไหมคะ?